สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กับคิมตี้นะครับ ติดบั๊กเหมือนเดิมเพิ่มเติมคือเวลาครับติดมา สิบห้า วันแล้วนะครับ แจ้งเรื่องไปตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด ทีมงานยังไม่ได้ตอบรับหรือดำเนินการแก้ไขใดๆทั้งสิ้น วันนี้ผมเดินมาตรง map ทะเลทรายเนี่ยครับ
문 파 원 이 접 속했습니다.
map ทะเลทรายมรณะเขตทรายเพลิงครับ พอดีเห็นมาเจอคนติดบั๊กเหมือนกันหรือเปล่าไม่แน่ใจวิ่งเข้าๆออกๆดันนะครับ อันนี้ผมยังย้าย channel ไม่ได้เหมือนเดิมนะเนี่ยเนี่ยเห็นไหมตรง map ขวาล่างครับยังมีแค่ channel เดียว นี่ผมก็รู้นะว่าเขามาทำอะไรกันที่หน้าถ้ำแล้งทะเลทรายกันนะครับ อาจจะเป็น bot หรือเปล่านี่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ วิ่งเข้าๆออกๆ ถ้าใช่หรือไม่ก็รบกวนฝากทีมงานกาลิน่าช่วยชี้แนะหรือชี้แจงหรือตรวจสอบผู้เล่นเหล่านี้ด้วยนะครับ เนี่ยเดี๋ยวผมจะลองจับเวลาดูว่าพวกเขาวิ่งเข้าออกดันเนี่ย ประมาณกี่นาทีกัน เห็นบางคนก็ว่าว่ามาฟาร์มยัน บางคนก็ว่ามามาฟาร์มกิ่งกระสุนกันที่นี่ เห็นบอกว่า drop ดีของแรงทำนองนี้หรือเปล่า อ่ะเดี๋ยวผมจะลองจับเวลาดูคนหนึ่งแล้วกันรอเขาวิ่งออกมาก่อนนี่นะผมเริ่มจับเวลาแล้วนะ เมื่อกี้ชื่ออะไร T W A G นั่นน่ะ เดี๋ยวรอเขาวิ่งออกมาอีกที สังเกตแชทแชทด้านซ้ายล่างนะ จุดแรกเวลานี่นี่เขาออกมาแล้วฮะเขาใช้เวลาประมาณ ห้าสิบ วินาทีนะ ในฟาร์มในการฟาร์มกิ่งกระสุนหรือว่าฟาร์มยันจากกล่องนะผมลองทำดูนะ ว่าผมจะเร็วเท่าเขาหรือเปล่า ลองนะครับ นี่นะผมเริ่มจับเวลาแล้ว นี่นะครับ เวลาตามนี้ ใช้เวลาประมาณ คนเมื่อกี้ที่ผมจับนะ ใช้เวลาประมาณ ห้าสิบวินาที ส่วนผมใช้เวลาประมาณ เอ่อ ประมาณหนึ่งนาทีครับ ก็ไม่รู้ว่า อาจจะไม่ใช่บอทก็ได้ หรือว่าใช่ก็ไม่รู้เหมือนกัน เพราะว่าเท่าที่เห็นมีคนติดบั๊กนะ ที่แจ้งเรื่องไปอ่ะมีประมาณ สิบเอ็ด สิบกว่าคนประมาณเนี้ย สิบเอ็ด สิบสองคนนะครับ ก็ ไม่มีละมาก อยากบอกว่า เอากูออกไปสักทีเถอะ ติดมาสิบห้าวันแล้ว แค่นี้แหละครับ ผมครับ